ค่ะสวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะสัปดาห์นี้นะคะเราก็จะมาทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดทั้ง7วันนะคะในช่วงวันที่1ถึง5กรกฎาคมนะคะว่าดวงชะตาในแต่ละวันนั้นจะเป็นเช่นใดเนาะ มาเริ่มที่วันแรกนะคะก็คือวันอาทิตย์การงานของคนวันอาทิตย์นะคะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะทำให้การงานของคุณที่ทำอยู่นั้น งานไปในทิศทางที่ดีที่ราบรื่นนะคะ ส่วนการเงินนะคะการเงินนะคะมี ภาวะที่จะต้องใช้จ่ายอย่างหนักหน่วงเลยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ส่วนสุขภาพนะคะสุขภาพก็แข็งแรงดีค่ะทั้งกายและใจนะคะ ดังนั้นนะคะดวงชะตาของคนที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงวันที่1ถึง5กรกฎาคมนะคะ ก็การงานโอเค การเงินนะคะ มีต้องให้ใช้จ่ายอย่างเยอะเหมือนกันนะคะ ก็สุขภาพแข็งแรงดีค่ะ นี่คือดวงชะตาของคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ ค่ะต่อไปเป็นวันจันทร์นะคะดวงชะตาของคนที่เกิดวันจันทร์ในช่วงวันที่1ถึง5กรกฎาคมนะคะการงานเดินทางสู่ความสำเร็จนะคะเป็นอย่างดีนะคะ ส่วนการเงินนะคะการเงินก็มีให้ใช้จ่ายเลยนะคะไม่ขาดมือนะคะ ถือว่าโชคดีนะคะ ดวงการเงินของคนเกิดวันจันทร์ถือว่าค่อนข้างดีนะคะ ส่วนสุขภาพนะคะสุขภาพก็แข็งแรงนะคะทั้งกายและจิตนะคะ โดยสรุปแล้วนะคะการ ดวงของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะวันที่ในระหว่างวันที่1ถึง5กรกฎาคมนะคะ การงานดี การเงิน ดีแล้วก็สุขภาพก็ ดีค่ะ ดวงชะตาของคนที่เกิดวันจันทร์ก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะต่อไปเป็นดวงชะตาของคนที่เกิดวันอังคารนะคะในช่วงวันที่1ถึง5กรกฎาคมนะคะการทำงานของคนวันอังคารนะคะมีเรื่องให้ต้องคิดมากนะคะมีปัญหาอะไรเข้ามาต้องคิดแก้ไขปัญหาอะไรให้มากมายนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ส่วนการเงินนะคะการเงินก็ มีพอใช้จ่ายนะคะก็มีเข้ามาจ่ายไปก็หาเงินเก่งแล้วก็ใช้เงินเก่งด้วยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ส่วนสุขภาพนะคะสุขภาพก็สุขภาพดีนะคะทั้งกายและจิตเนาะ ดังนั้นนะคะ การงานของคนที่เกิดวันอังคารก็มีเรื่องให้ต้องคิดมากนะคะ มีเรื่องให้กังวล มีเรื่องให้แก้ไขต่างๆนะ การเงินหาได้ใช้ไปนะคะ แต่ก็ยังมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ส่วนสุขภาพก็ สุขภาพดีนะคะ แข็งแรงทั้งกายและก็จิตค่ะ เป็นดวงชะตาของคนที่เกิดวันอังคารค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นดวงชะตาของคนที่เกิดวันพุธนะคะ การงานของคนวันพุธนะคะ ก็คือมีเรื่องให้ต้องคิดมากนะคะ มีอุปสรรคมากมาย ทะเลาะเบาะแว้ง แล้วก็ไม่มีความสุขในที่ทำงานเลยนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันพุธในช่วงระยะเวลาวันที่ 1-5 กรกฎาคมนะคะ การงานของคนวัน พุธก็ให้ตั้งสตินะคะ รับมือกับปัญหาต่างๆที่ประเดประดังเข้ามาก็ต้องรับมือมันให้ได้นะ ส่วนการเงินนะคะ การเงินก็มีพอให้ใช้จ่ายนะคะ ถือว่าดีนะคะ แม้ว่าการงานจะไม่ค่อยแฮปปี้ แต่ว่าการเงินก็ โอเคอยู่นะคะ ส่วน สุขภาพนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ทั้งกายและจิตนะคะ ดังนั้นนะคะ โดยดวงชะตาของคนที่เกิดวันพุธในช่วงวันที่ 1-5 กรกฎาคมนะคะ เป็นห่วงแต่เรื่องการงานนะคะ การงานจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ไม่มีความสุขในที่ทำงานเลยนะคะ ดังนั้นขอให้คนวันพุธนะคะ ตั้งสตินะคะ แล้วก็ สู้ๆต่อไปนะคะ นี่คือดวงชะตาของคนที่เกิดวันพุธค่ะ ค่ะ ต่อไปก็เป็นดวงชะตาของวันพฤหัสนะคะ ดวงวันพฤหัสนะคะ ในช่วงวันที่ 1-5 กรกฎาคมนะคะ การงานของคนวันพฤหัสก็คือนะคะ มีงานที่จะต้องแก้ไขเยอะพอสมควรนะคะ แต่ว่า เราก็สามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคนั้นไปได้นะคะ ด้วยความสามารถของคนวันพฤหัสก็มีนะคะ แก้ไขปัญหาได้นะคะ ในที่ทำงานนะคะ ส่วนการเงินนะคะ การเงิน ก็มีให้จับจ่ายใช้สอยนะคะ มีมามีไปนะคะ ก็ไม่ได้ขาดมือการงานของคนวัน พฤหัสนะคะ ก็ขอโทษค่ะ การเงินของคนวันพฤหัสนะคะ มีกินมีใช้ไม่ขาดมือนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ส่วนสุขภาพนะคะ สุขภาพนะคะ ให้ระวังเรื่องความคิดนะคะ คุณจะวิตกจริตวิตกกังวลในเรื่องต่างๆนะ ก็จะทำให้คุณเสียสุขภาพจิตได้นะ การงานโอเคนะคะ แก้ปัญหาได้ การเงินมีให้จับจ่ายใช้สอยนะคะ ส่วนสุขภาพก็ไม่ต้องคิดมากนะคะ เป็นดวงชะตาของคนที่เกิดวันพฤหัสค่ะ ต่อไปดวงชะตาคนเกิดวันศุกร์นะคะ ดวงชะตาคนเกิดวันศุกร์นะคะ การงานนะคะ เดินทางสู่ความสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะ ส่วนการเงินนะคะ มีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายเงินอย่างหนักหน่วงเลยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ส่วนสุขภาพนะคะ สุขภาพ เป็นห่วงเรื่องสุขภาพนะคะ ระวังเรื่องอุบัติเหตุ เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ก็เน้นย้ำเรื่องสุขภาพนะคะ เพราะว่าได้ไพ่ค่อนข้างที่จะแย่เนาะ ก็ ให้ระวังเรื่องการเดินทางนะคะ เพราะว่าเกรงกลัวจะมีอุบัติเหตุนะคะ เรื่องงานเดินทางสู่ความสำเร็จสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เนาะ การเงิน มีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายเงินเยอะแยะมากมายนะคะสำหรับ สัปดาห์นี้นะคะ ส่วนสุขภาพ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะ ยังไงก็เดินทางปลอดภัยนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะสำหรับ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเดินทางปลอดภัยค่ะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ ดวงชะตาของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ การงานของคนวันเสาร์นะถือว่ามีเรื่องดีๆเข้ามามากมายนะคะทำให้มีความสุขในที่ทำงานนะคะ แก้ไขปัญหาอะไรได้ต่างๆ ได้เป็นอย่างดีนะคะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ ส่วนการเงินนะคะ มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูดูแลนะคะ มีคน support ให้นะคะ ถือว่าดีนะคะ ส่วนสุขภาพนะคะ สุขภาพก็สุขภาพ แข็งแรงปลอดภัยนะคะ ทั้งกายและก็สุขภาพจิตนะคะ การงาน ดี นะคะ การเงินนะคะ มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ ส่วนสุขภาพก็สุขภาพ แข็งแรงนะคะ ทั้งกายและจิตค่ะ เป็นดวงชะตาของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ในช่วงวันที่ 1-5 กรกฎาคมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรานะคะสำหรับอาทิตย์นี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาฟังนะคะ แล้วก็กดติดตามให้นะคะ ขอบคุณค่ะ